ตอนนี้เรามาดูหน่วยลาดตระเวนนะฮะ หน่วยลาดตระเวนนะฮะ ลุงจิมมี่ไปนู่นแล้วนะครับ <laughs> นิกกี้ชอบนะฮะ นิ่งเงียบกิ๊บเลยนะฮะ โอ้โหนะฮะ อ้าวสวัสดีครับพี่ยาย่า ครับ มากี่วันแล้วเนี่ย สวัสดีครับป้าดา ไม่หมอหนุ่มนะฮะหมอหนุ่ม
ดีใจนะที่ได้เจอคนดีอีกคนนึงนะคะ
ครับขอบคุณ
น้องคนนี้ก็น่ารักมากตั้งแต่ยาย่ามาเนาะไม่รังเกียจแล้วก็ไม่รังเกียจพี่ด้วยนะเข้ามาทักเลย
นี่ เราไม่มีประเด็น
เพราะว่าเราดูคนจริงๆน้องก็ดี
เราไม่มีประเด็นเรา
ขอบคุณมากเนาะมันแยกกันเนาะ
ใช่ เราเกื้อกูลกันพี่
ขอบคุณมากค่ะน้องขาพี่ประทับใจนะดีใจนะเนี่ยบอกตรงแล้วก็หลายคนเลยดีใจเบาหอมก็ดีใจมากเบาหอมเข้ามาอะไรเงี้ยเราดีใจเพราะเราคิดว่าเขาจะไม่คุยกับเรา
ครับผม ครับ ใช่ ถูกต้อง <laughs> โอ้ย
เพราะว่าบางที
นะฮะ มันเราต้องเลือกดูประเด็นครับ
มากนะจ๊ะ
ครับ นี่ดูนะครับ หน่วยลาดตระเวนไปนู่นแล้วนะครับ
เราจะไม่คุยเฉพาะคนที่จะไม่เลี้ยงน้ำ
นี่หมอหนุ่มจะเลี้ยงน้ำโอ้ย ฮะ
มันก็พูดไปเรื่อยเปื่อย
ตอนนี้หน่วยลาดตระเวนนะฮะกำลังทำการตรวจสอบพื้นที่นะฮะ พร้อมเป๋นะฮะเป๋ก็อยู่นู่นนะฮะทีมงานของ นิกกี้นะครับ ทีมงานนิกกี้นะครับมีนิกกี้เป็นหัวหน้าแล้วก็ทีมงานนะฮะมีเป๋แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้นะฮะ กำลัง ลาดตระเวนอยู่นะครับ ตอนนี้หน่วยงานลาดตระเวนนะฮะ โอ้โหนะครับประจำพื้นที่นะฮะ โอ้โห ดูดีดูดีถ้าให้สอนให้เขานั่งจะดีมากเลยลุงจิม นะฮะ <laughs> ตอนนี้เขากำลังลาดตระเวนอยู่นะครับ นิกกี้นะฮะอาจจะกลัวๆนิดหน่อยนะฮะกลัวไม่กล้านั่งนะครับ
อ้าวนิกกี้พาจิมมี่เที่ยว
<laughs>
หันหน้ามาด้านนี้ดินิกกี้
พอพูดมาหมาขี่รถเพิ่นว่า
ใครพูด
นี่ นั่นนี่
นั่น
พูด พี่จิมมี่พี่จิมมานิกพาพี่จิมเที่ยว
ได้ออกทีวีเนี่ยนู่นนะเขากำลังถ่ายอยู่
โน่นไปเที่ยวน้ำตกแก่งกอก
ฉลาดเลยหมาอะไรวะ
อยากต่อ
นี่ทีมงานนิกกี้นะครับ เป๋นะครับ อีกตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะฮะ มีเป๋แล้วก็ตัวนี้นะครับสามตัวนี่แหละครับ
นี่นะครับลุงจิมมี่ก็ พาเจ้านิกกี้ไปแล้วนะครับ
เอาเปลี่ยนที่ก่อนหนูเลื่อมตา
แม่มาต่อยไปแล้วนะครับ ตอนนี้
เอาโทรศัพท์หนูครบแล้วบ่วะ
นะครับอ๋อ
ต้องลองดู เราก็ได้แค่ดูเนี่ยแหละครับ แล้วก็ดูว่าคืออะไร
ดูครับ ช่วยกันเฝ้าหน้าบ้านกันนะครับ ตอนนี้นะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ นอกจากลุงจิมมี่พานิกกี้เดินตรวจตระเวนแล้วนะครับ <coughs> บ่าวนุนะครับ นุกยูงก็ออกมาเฝ้าช่วยกันนะครับ
นะดูไปด้วยกันนะครับผม กำลังทำคลิปอยู่เด้อ
ช่วยกันเฝ้าบ้านนะครับ <laughs>
นิกกี้ดังอีกแล้ววันนี้ดูแล้ว
นิกกี้ดังอีกแล้วครับ
นิกกี้ดังอีกแล้ว ดังมากไปนะนิกกี้
<laughs> เจ้านายไม่อยู่นิกกี้ดังแทนนะครับ
เดี๋ยวพาไปหาบ่าวหอมก่อนนะบ่าวหอม
โอ้โหนะฮะ
บ่าวหอมให้บ่าวหอมดังด้วย
เอาบ่าวหอมอยากดังด้วย
บ่าวหอมจากดังลูกบ่าวหอม บ่าวหอมถ่ายหน่อยเร็ว บ่าวหอมถ่ายนะ
เดี๋ยวมันจะไม่ติดเหลืองบอก
<laughs>
ดี ยิ้มหมายิ้มจะไปติดเหลืองได้ไง
เพราะว่านิกกี้พาจิมมี่เที่ยวเนี่ยมันติดเหลืองแน่
ฮะ
กดแล้วไม่ถึง 1,000 เลยดันไปถึง
นิกกี้ตอนนี้สบายแล้วครับ มีลุงจิมมี่เป็นพลขับให้นะครับ คือข้างหลังนะเป็นเจ้านายนะครับ ข้างหน้านี่เป็นพลขับนะครับ <laughs> ข้างหลังนะเป็นเจ้านาย ข้างหน้าเป็นพลขับนะครับ
ไม่ลงไม่ลงดู ฝึกถ้ามันใหญ่กว่านี้ให้มันนอนได้มันจะดีเท่มากเลย
เอา
ตัวอื่นอยากไปด้วยไง
ปีอยากขึ้นด้วยครับ งิ้งงิ้งงิ้งอยู่นี่ฮะ ปีบอกว่าอยากไปด้วยนะฮะนั่นน่ะ เห็นป้าโซพาเรียกนะครับ
บอกแล้วมีอิจฉาแล้วมีอิจฉานะตามไปนะตามไปดูดิ
เรียกเป๋เป๋นะครับ
ก็อยากขึ้นธรรมดา
<laughs>
เท่จังวะคงจะบอกนะ
นั่นน่ะวิ่งตามแล้วครับนู่นนะไปแล้วครับพี่อนุวัฒน์นะฮะสวัสดีครับพี่อนุวัฒน์นะฮะ
ฟังหรือเปล่า
ไม่บังไม่บังนะฮะ ดูด้วยกันอยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศหน้าบ้านเป็นอย่างนี้นะครับนะตอนนี้ เหลือช่องนี้นะครับ ช่อง ผู้หญิงเสื้อดำนี้นะฮะช่อง
ช่อง27
ไม่พี่คนนี้แกช่อง8
ก็ช่อง27ช่อง8
อ๋อเหรอโอ้
หมายเลข27
หมายเลข27เนาะโอเค
ก็ถูกแล้ว
โอ้ผมไม่รู้ว่า27นะฮะ ผมจำได้แต่เลข8นะฮะ มารอดูนะครับ ตามข่าวดูนะครับว่า
มันจะมีอะไรเนาะ
นำเสนอประเด็นอะไรนะครับ เราก็ไม่รู้นะฮะฝาก FC ช่วยดูด้วยนะจ๊ะ
กำลังมอบครับกำลังมอบครับ
โอ้วันนี้นักข่าว
ข่าวไม่หนี
ไม่หนี
เราก็ไม่หนี
เราก็ร้อนต่อ
อยู่บ้าน
<laughs> ขอบคุณนะครับแต่ละ59รายจุดกับ2 ชั่วโมงนะครับผมพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ทุกท่านนะครับ
นะผมว่าจะลงผมยังไม่ลงนะครับ ยังไม่ลงหรอกเพราะว่ารอดูก่อนเพราะว่านักข่า
ร้อนแล้วครับผมเริ่มร้อนแล้วนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอดิศรสกลนครช่อง
วจะอยู่นานก็อยู่นานด้วยกันเนี่ยแหละครับ
เดี๋ยวร้อนแล้ว
นุกกี้คาวาอินะครับ
ร้อนแล้วแล้วนอนอนอ
นะนานก็นานด้วยกันไม่เป็นไร คาดว่าเขาจะอยู่นะ
อย่าลืมนะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ชามาดิพีชนะครับ 0633235012 นะครับ แล้วก็รูทีนแซดนะ 0988455571 นะครับ
ใช่ครับนิกกี้เป็นพระเอก
ฝากดูคลิปช่องอดิศรสกลนคร
นิกกี้เป็นพระเอกให้ผมแต่เช้าแล้วคนดูเยอะ
แล้วก็ช่องนุกกี้คาวาอิด้วยนะครับคลิป
นะไม่ได้เป็นพันหรอกแต่ผมก็ถือว่าเยอะสำหรับผมแล้วนะครับ
นะครับ ก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับคลิป ตอนนี้ บรรยากาศหน้าบ้านเป็นยังไงนะครับ
ฝากไปดูด้วยนะครับ
นี่เมียผู้ช่วยแทนนะครับ
ผมลงไปแล้วนิกกี้หมาเทวดา
<laughs> กินหมาเทวดา
ฮะ
ยังไงเป็นหมาเทวดาจริงๆ
เหรอ
ถ้าไม่ถึง
ก็ดูดิ ดูเขาวางตัวดิดูมาดเขาดิ
10,000ซับ
อ่ะขยายความหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยว
จะเขียนเปลี่ยนชื่อใหม่บอก
FC เข้าใจ
มันเป็นหมายาจก
เดี๋ยวพี่อนุวัฒน์ขยายความนะฮะเป็นหมาเทวดายังไงครับ
เหตุผล
เหตุผล
ก็คือคนขัดใจยังไม่ค่อยได้นะ
อืม
คนมาขัดใจมาถ้าใครตีเนี่ย คือเป็นเรื่องกับนิกกี้ตลอดเลยจำไว้ตลอด
อ๋อ
มาเมื่อไหร่ก็เจอนิกกี้
ครับ
เขาวิ่งตามเนี่ย สมมติเอาถีบเขาเนี่ย
ครับ
ได้ยินเสียงรถมาไกลๆเขาก็ได้ยินแล้ว
อืม
ใช่ไหม แล้วก็ถ้ากินข้าวเห็นสังเกตกินข้าวไหม
ครับ
ถ้ากับข้าวไม่ดีไม่กินนะ
อืมอืม
ก็หมา
<laughs>
คุณเอ็มเอส
เทวดาบอกแล้วไง
อ๋อ
กิน
นี่นะครับ
บอกมาดวงนักข่าวที่จะข้อมูลบอกคุณเอ็มเอสนะ
ถึงจะเป็นหมาบ้านๆแต่ว่าอยู่อย่างเทวดา
นี
คุณมานะจะ
ม
่
เข้ามาขอีบคุณนะครับคุณที่รัก
อย่างเนี้ยได้ขี่รถไม่มีเห่าใคร
อืม
หาวง่วงนอนอะไรประมาณเนี้ยเมื่อเช้าดูเขาง่วงนอนแต่เช้า
เขาเห่าอยู่ได้พี่ เขาจะเลือกเห่า
ก็เรามีนักข่าวก็
พี่จะสังเกตดูเขาจะเห่าเป็นบางคน
มันเป็นประเด็นนี่บอกครับผมนักข่าวเขาก็
ใช่ก็นั่นแหละใครมีพฤติกรรมกับเขานั่นแหละเขาจะเห่า
อืม ครับ เขาจะจำนะ
คนดีๆเขาไม่เห่าหรอก
ว่าเนาะ ก็แล้วแต่ลุงก็ปรึกษาทนายแล้ว
เออ เขาจะเห่าเป็นบางคนนะครับ FC จะเห็นอยู่ว่าเห่าใครบ้างนะ ไม่ขอพูดนะครับ
คุณสัญญา
ไม่พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
อาจมีการ
ให้ดูเอาเองนะครับ
ทำข่าวว่ารายงานผู้ใหญ่หมู่หนึ่งออกนอกพื้นที่เข้าพื้นที่หรือเปล่าเอ่ย
ก็เนี่ยครับ ขอบคุณพี่อนุวัฒน์นะครับนะฮะคลิปนี้นะครับ
โอ้ หาเรื่องเลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เรื่องลงไปหมู่
สวัสดีครับ